เอา5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่คือรายการวงเวียนชีวิตนะคะ มีเพื่อนๆหน่อยค่ะ คนที่หนึ่งคือแนนเรกเก้สกาค่ะ
นอนท้าราชสีห์ เอาหมอน
ชี้ไปตรง
กับนัตตี้
ปิดส้มไปคน
น้องมา มาปลิกซับดิ
ทางใต้ก็เรียกว่าหยำนมอุ้ย
น้องมา
ต้องไปตีก้อนตุบลับ
ก็ต้องลงยูทูบแล้วอ่ะตัวนอนรับแบบเนี้ยน้องว่าไม่ใช่นะสู้ซบดิ
รับไปได้นะ ถ้าเผยสีเดือน
ไม่ได้เลย น้องว่าตัวเองไป อุ๊ย ปิดนา ปิดนา เผื่อค่ะ เอาว่าจบข่าวปิดกลางล้อมกลอง
จบข่าวค่ะ